อิ๋วอะช่วงเนี้ยกำลังอินใช่ไหมกับสไตล์แบบมินิมอลเครื่องสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีความติติงอยู่นิดนึงว่าแบบโคมไฟในส่วนของครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังเป็นแบบสไตล์แบบ modern อยู่เดี๋ยวจะมีขึ้นภาพให้นะคะ ว่าแบบมันเป็นอย่างไรแต่เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขับรถไปค่ะทุกคนแล้วก็ไปเจอกับร้านแบบขายต้นไม้ขายเครื่องสานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอย่าหัวเราะนะคือแบบอิ๋วเห็นแล้วอิ๋วแบบเฮ้ยมันน่าจะแบบน่าจะได้นะแล้วก็เลยลองมา DIY อยู่อ่ะอนุญาตให้หัวเราะได้นิดนึงเดี๋ยวจะแบบให้ปรับตัดภาพไปดูนะคะว่าอิ๋วไปเจอกับฉลอมแล้วก็แบบเฮ้ยมันน่าจะแบบว่านำมาใช้ด้วยกันได้นะคะแล้วก็เลยนำฉลอมนี่แหละมาทำเป็นโคมไฟนะคะก็ สวัสดีค่ะอิ๋วAIWY Channel นะคะ คลิปของอิ๋วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการเล่าไลฟ์สไตล์การจัดตกแต่งบ้านการเลี้ยงลูกค่ะ ถ้าชอบลักษณะนี้และยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และก็คลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดถุงช้อปปิ้งของเครื่องสานค่ะ ช่วงนี้อิ๋วกำลังอินกำลังฟินกับแบบของเครื่องสานต่างๆ เพราะว่ามันดูสวยแล้วก็ดูสะอาดตาดูสบายตาด้วยนะคะ ก็เป็นของจากต่างประเทศสำหรับร้านนี้ให้คะแนนเต็ม100ไปเลยนะคะ เพราะว่าจะส่งไวนะคะ สินค้าก็ดีมีคุณภาพ ราคาก็ประทับใจด้วย มาแนะนำกันที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องสานตรงนี้ค่ะ จะเป็น 2 ชิ้นน้องตะกร้าแบบนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะมีอยู่ 2 ขนาดด้วยกัน ก็จะเป็นขนาดที่แบบว่าเล็กๆกับขนาดแบบใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ก็อยู่ในราคา 125 บาท เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านค้าแล้วก็ราคาให้อีกครั้งหนึ่งด้วยเผื่อใครอยากจะไปติดตามก็จะได้ติดตามกันได้นะคะ ก็คืออยู่เอามาใส่ซอสนะคะ ส่วนที่แบบว่าเป็นทรงยาวก็จะใส่พวกทัพพีแบบนี้ เป็น prop ที่ดีนะคะ เราเนี่ยจะแขวนก็ได้หรือว่าเราจะเลือกตั้งโชว์ก็ได้ก็คือสวยหมดเลย ถือว่าเป็น prop ที่ดีราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ สั่งมา 2 ชิ้นแบบนี้ก็คือสีเดียวกันเลยมาแขวนที่มุมเดียวกันก็ดูเป็นโซนเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะที่ร้านเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นน้องเครื่องสานตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือแบบถูกใจมากๆเลยนะคะ ก็คือสายตัวนี้เขาจะเป็นหนังนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยก็คือ 90 บาทนะคะ ก็อิบเอาไว้ใส่เป็นพวกแบบว่า ถุงขยะหยิบใช้ง่ายแล้วก็ซ่อนถุงขยะได้มิดชิดมากๆเลยนะคะ แล้วเขามีที่แขวนแบบนี้ก็แขวนเอาไว้กับตัวรถที่ใช้สำหรับใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆ ได้อย่างดีเลย 90 บาทประทับใจมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่มาจากร้านเดียวกันค่ะ มาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็นี่ค่ะจะเป็นน้องถาดแบบนี้นะคะ คือภูมิใจนำเสนอแล้วก็ประทับใจมากๆเลย ต้องขอเล่าปัญหาของอิ๋วก่อนนะคะ ว่าอิ๋วมีพวกแบบขวดครีมน้ำหอมแป้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย แล้วก็พยายามที่จะจัดให้มันเป็นระเบียบหากล่องมาจัดก็ดูแบบไม่สวยไม่ถูกใจนะคะ แล้วก็แค่จะแบบวางเรียงน้องเขาเอาไว้เฉยๆก็ยังแบบดูไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็พยายามหา ของที่มาแบบตกแต่งมาวางจัดระเบียบตรงนี้ก็ยังไม่ถูกใจสักทีนึงแต่มาเจอที่อันนี้นะคะเป็นถาดทรงกลมแบบนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าพอนำถาดมาแล้วก็มาจัดเรียงมันดูสวยแล้วก็ถูกใจมากๆเลยเหมือนกับแบบตามหามานานแล้วก็เจอตัวเนี้ยมันคือแบบแก้ปัญหาตรงใจมากๆเลยนะคะนำมาจัดวางนะคะแล้วก็ทำให้ดูเป็นสัดส่วนดูเป็นเรียบร้อยดูสะอาดขึ้นเลยนะคะเขามีให้เลือกอยู่3ขนาดด้วยกันก็จะเป็นไซส์ S M L นะคะชิ้นนี้อยู่ในราคา 262 บาทตอนที่อิ๋วซื้อนะคะก็เรียกได้ว่าร้านนี้เป็นสินค้าจากต่างประเทศคือมาจากประเทศจีนแต่ว่าจะส่งไวมากถ้าเทียบกับว่าร้านอื่นๆหรือว่าแบบครั้งอื่นๆที่อิ๋วได้แบบได้ซื้อของจากประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะต้องบอกว่าไปซื้อที่ร้านเนี่ยเพิ่มแน่นอนเพราะว่าอิ๋วสั่งร้านเนี่ยเป็นครั้งแรกและเขาก็มีสินค้าที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยแต่เราก็ไม่รู้เนอะทุกคนว่าแบบมันจะแบบว่าเชื่อถือได้หรือเปล่าสินค้าจะเป็นยังไงการจัดส่งการบริการจะเป็นอย่างไรพอได้ทดลองซื้อมาแล้วประทับใจมากๆกับการบริการของเขาการแพ็คของการจัดส่งคุณภาพของสินค้าทุกอย่างแบบดีหมดเลยนะคะก็เรียกได้ว่าสั่งเป็นรอบ2แน่นอนค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาแนะนำอันนี้ชิ้นนี้นะคะก็คือต้องขอเกริ่นก่อนว่าอิ๋วอะช่วงนี้กำลังอินใช่ไหมกับสไตล์แบบมินิมอลเครื่องสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีความติติงอยู่นิดนึงว่าแบบโคมไฟในส่วนของครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเป็นแบบสไตล์แบบ modern อยู่เดี๋ยวจะมีขึ้นภาพให้นะคะว่าแบบมันเป็นอย่างไรแต่เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามไปหาโคมไฟที่มันเป็นแบบเครื่องสานมันจะได้แบบเข้าเซตกับโซนครัวของอิ๋วในตอนนี้นะคะก็มันหาโดนใจไม่ได้บางทีโดนใจค่ะแต่ว่าราคาก็แบบสูงมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบยังตัดสินใจแบบซื้อไม่ได้แล้วก็ขับรถไปค่ะทุกคนแล้วก็ไปเจอกับร้านแบบขายต้นไม้ขายเครื่องสานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอย่าหัวเราะนะคือแบบอิ๋วเห็นแล้วอิ๋วแบบเฮ้ยมันน่าจะแบบน่าจะได้นะแล้วก็เลยลองมา DIY อยู่อ่ะอนุญาตให้หัวเราะได้นิดนึงเดี๋ยวจะแบบให้ปรับตัดภาพไปดูนะคะว่าอิ๋วไปเจอกับฉลอมแล้วก็แบบเฮ้ยมันน่าจะแบบว่านำมาใช้ด้วยกันได้นะคะแล้วก็เลยนำฉลอมนี่แหละมาทำเป็นโคมไฟนะคะก็ถือว่าสวยแล้วก็ถูกใจแล้วก็ราคาถูกด้วยเพราะว่าราคาเพียง100บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าแอบแบบตินิดนึงคือแบบว่าอิ๋วว่าขนาดที่อิ๋วเลือกมามันค่อนข้างที่จะแบบใหญ่ไปสักนิดนึงแต่ว่าก็โอเคก็ถือว่าชอบถูกใจอยู่ค่ะ ยิ่งเฉพาะแบบตอนกลางคืนนะคะทุกคนสีมันสวยมากๆแล้วก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นด้วยนะคะแล้วมันเหมือนจะเป็นจุดแบบรวมแสงหรือจุดกระจายแสงก็ไม่รู้บนเพดานนะคะด้วยความที่แบบน้องฉลอมเขาก็จะมีแบบว่าตรงแบบตรงหูมันใช่ไหมมันก็จะแบบเป็นแสงแบบเจิดจ้าเหมือนแสงดาวแสงอะไรอย่างเงี้ยสวยมากๆเลยเดี๋ยวอิ๋วจะเก็บบรรยากาศช่วงตอนกลางคืนเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะว่าน้องฉลอมโคมไฟของอิ๋วเนี่ยในราคา100บาทเนี่ยมันสวยไฉไลแค่ไหนค่ะเดี๋ยวไปชม item สุดท้ายกันค่ะ มาตัวสุดท้ายนะคะ อาจจะไม่เกี่ยวกับเครื่องสารแต่ว่าใช้ซื้อมาใช้แล้วชอบก็อยากจะบอกต่อกันนะคะ ก็คือเป็นชั้นวางของแบบนี้นะคะ อิ๋วซื้อมาจาก Home Pro นะคะ ก็อยู่ในราคาเท่าไหร่อิ๋วจะขึ้นให้นะคะ ซึ่งมันเป็นการขายแยกนะคะ อย่างชิ้นน้องสามเหลี่ยมแบบเนี้ยก็แยก 1 ชิ้นนะคะ คือใครแบบไม่สนใจก็คือไม่ต้องซื้อน้องสามเหลี่ยมก็ได้ ถ้าเป็นน้องแบบยาวๆแบบนี้ก็จะแบบอีกราคาหนึ่งก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะเนี่ยอิ๋วซื้อน้องสามเหลี่ยมมา 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็น้องสี่เหลี่ยมแบบนี้ 1 ชิ้นด้วยกัน คือเราสามารถ DIY ได้เลยว่าเราจะซื้อน้องสี่เหลี่ยมเนี่ย สมมติถ้าเราต้องการไปวางในพื้นที่ที่แบบมีของเยอะๆ แล้วก็กว้างมากๆ เราก็อาจจะซื้อน้องสี่เหลี่ยมแบบนี้ต่อไปได้อีก แล้วก็ใช้มุมน้องสามเหลี่ยมในการแบบประกบคู่ แล้วข้อดีของมันที่อิ๋วได้ใช้แล้วก็คือมันมีน้ำหนักเบา มันสีขาว เราไปวางที่มุมไหนก็สวย บ้านเราเป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย background เราเป็นสีอะไรวอลเปเปอร์เราเป็นสีอะไรนะคะ มันก็คือเข้าวางได้หมดเลยนะคะ น้ำหนักเบามากๆนะคะ แล้วก็บรรจุของได้แบบเยอะทีเดียวนะคะ เนี่ย3ชิ้นเนี่ยอิ๋วเสียสตังค์แบบประมาณ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ คืออิ๋วมาวางที่ของเล่นลูก ของเล่นลูกอ่ะคือแบบเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน และอิ๋วเคยแก้ปัญหาด้วยการที่หยิบลังมาแล้วก็ใส่ของเล่นลูกอ่ะโกยมันลงลังไปค่ะ ปัญหาก็คือลูกอ่ะไม่สามารถที่จะแบบเล่นได้ครบทุกชิ้น บางทีเปิดลังมาก็จะเล่นได้แค่แบบของเล่นด้านบน ของที่อยู่ด้านล่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบเด็กก็จะหาไม่เจอนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาที่แบบลูกไม่ได้เล่นของเล่นบางชิ้นอะไรเงี้ยค่ะ พออิ๋วได้มาเจอชั้นพวกนี้นะคะ ก็ทำให้อิ๋วได้แบบว่าจัดของเล่นลูกได้เห็นของเล่นเกือบครบทุกชิ้นทั้งหมดเลยนะคะ หยิบใช้ก็ได้สะดวก แล้วก็เห็นของเล่นครบทุกชิ้นเลย และหลายคนถ้าอาจจะไม่ไปซื้อมาใส่ของเล่นก็อาจจะแบบโชว์เครื่องประดับใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยวางจานชามอีกว่าก็ได้หมด แล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือในเรื่องของแบบว่าการดีไซน์ออกแบบของเขาอะค่ะทุกคน ชั้นใต้อะคือบางเจ้าอะเขาอะจะไม่มีไอซี่แบบเนี้ย บางทีเราอะใส่ของที่มันมีน้ำหนักใช่ไหมคะ จะทำให้ไอ้ตรงกลางอะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันแบบ มันยุบลงมาอะไรแบบนี้หรือบางทีมันก็แตกมันรับน้ำหนักได้แบบประมาณนึงเลย แต่ว่าคืออันเนี้ยเขามีที่ซี่รับน้ำหนักอะคือทุกช่วงเว้นจังหวะเว้นวรรคได้แบบช่องไฟได้แบบดี ดังนั้นการวางของอะอิ๋วเชื่อมั่นเลยว่ามันไม่ทำให้แอนมันไม่ทำให้แบบ ยุบแน่นอนเลยก็เลยทำให้แนะนำว่าแบบมันดีจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าแบบสนใจก็ Home Pro นะคะ ก็หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับการเปิดถุงช้อปปิ้งของอิ๋วในครั้งนี้ ถ้าสนใจถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ ไปช้อปปิ้งตามกันได้ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ แต่ว่าใช้แล้วชอบก็มาบอกต่อกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้อิ๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ